หน่วยการเรียนรู้เสียงรอบตัวตอน สี่ เรื่องเสียงที่ไม่ได้เกิดตามธรรมชาติโดยคุณครูหนิงและคุณครูปูค่ะ เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ถ่ายมาได้เลย ฟังนะ เสียงกระดิ่ง เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ถ่ายมาได้เลย ฟังนะ เสียงคนตบมือ สวัสดีค่ะเด็กๆ
ค่ะวันนี้นะคะมาพบกับครูปูกับครูหนิงนะคะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องเสียงรอบตัวค่ะเด็ก
ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติกันค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ เช่น ฟ้าร้อง
ๆ
ฟ้าผ่า
เสียงน้ำตกนะคะเด็กๆหรือว่าเสียงสัตว์นั่นเองค่ะ
น้ำไหล และก็เสียงสัตว์ต่างๆ ซึ่งเป็นเสียงที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมานะคะ
สร้างขึ้นมาค่ะ
แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินะคะ
เสียงที่
เป็นอย่างไรบ้างนะคะคุณครูปู
ค่ะ ค่ะเสียงที่ไม่ได้เกิดตามธรรมชาตินะคะเด็กๆคือเสียงจากอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะคะที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นนะคะเช่นยานพาหนะเครื่องดนตรีเสียงสัญญาณค่ะเด็ก
ค่ะ ยานพาหนะก็อย่างเช่นอะไรคะเด็กๆปูนปูนปูน
ๆค่ะ
ฉุกฉักฉุกฉัก รถไฟ
รถไฟนั่นเองค่ะ
นั่นเองค่ะ ฮึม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  เครื่องบินนะคะ รถยนต์ รถโดยสารนะคะ แล้วก็รถพยาบาลค่ะ
หรือว่า ใช่ค่ะเด็กๆค่ะแล้วก็เครื่องดนตรีนะคะอย่างเช่นมีกลองมี
เปียโนนะคะ
เปียโน ค่ะ แล้วก็มีระนาด แล้วก็มีฉิม แล้วก็มีกีตาร์นะคะเด็กๆ แล้วก็แทมเบอรีนของเรานั่นเองค่ะ
แทมเบอรีนนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ
มนุษย์สร้างขึ้น
ไม่ได้เกิดตามธรรมชาตินะคะ ต่อไปนะคะ
ค่ะ
วันนี้เรามีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆร่วมสนุกแล้วก็เรียนรู้เป็นพร้อมๆกับคุณครูนะคะเป็นเกม
ค่ะ แยกประเภทของสิ่งของ
แยกประเภทของสิ่งของนะคะ ที่ทำให้เกิดเสียงนั่นเองค่ะ
ที่ทำให้เกิด เสียงค่ะเด็กๆ ค่ะ เราไปติดตามเลยนะคะเด็ก
ดูเลยค่ะ
ๆ ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูปูกับครูหนิงนะคะ จะพาเด็กๆค่ะ มาเล่นเกมนะคะ แยกประเภทสิ่งของที่ทำให้เกิดเสียงนะคะ เด็กๆ มันก็จะมีอยู่ สี่ ประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งคือเสียงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ เด็กๆ สอง เสียงที่เกิดเกิดขึ้นจากสัตว์นะคะ สามนะคะ เสียงที่เกิดขึ้นจากยานพาหนะค่ะเด็กๆ แล้วก็สี่นะคะ สุดท้ายนะคะคือเสียงที่เกิดขึ้นจากเครื่องดนตรีค่ะเด็กๆ
ค่ะ โดยคุณครูจะมีเสียงให้เด็กๆได้ลองฟังกันนะคะ แล้วเด็กๆลองแยกประเภทกันนะคะว่าจะอยู่ในประเภทธรรมชาติ
ประเภท
สัตว์ ยานพาหนะ หรือว่าเครื่องดนตรีนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย
ค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มฟังกันเลยค่ะเด็กๆค่ะ
เสียงแรกนะคะ
เสียงอะไรนะเด็กๆ
เสียง ไก่ใช่ไหมคะ ไก่ต้องอยู่ในประเภทไหนคะเด็กๆ
ประเภทไหนคะ
สัตว์นั่นเองค่ะใครตอบถูก
สัตว์นั่นเองค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆ
เก่งมากค่ะ เสียงที่สองค่ะเด็กๆ
เสียงอะไรคะเด็ก
เสียงอะไรเอ่ย เสียงกลองนั่นเองค่ะเด็กๆ
ๆค่ะ
กลองอยู่ในประเภทไหนคะ
เด็กๆตอบถูกไหมคะ เครื่องดนตรีนั่นเองค่ะ
ธรรมชาติหรือว่าสัตว์หรือว่ายานพาหนะ หรือว่าเครื่องดนตรีคะ คุณครูปูบอกแล้วว่าอยู่ในหมวดเครื่องดนตรีนั่นเองค่ะ
ค่ะเด็กๆตอบถูกไหมคะ
ต่อไป เสียงที่สามนะคะ โอ้ เสียงดังจังเลย เสียงฟ้าร้องนั่นเองค่ะเด็กๆ ฟ้าร้องจะอยู่ในประเภทไหนคะ
ค่ะมีอยู่สี่ประเภทนะคะเด็กๆต้องแยกให้ได้นะคะ
ใครตอบถูกบ้างเอ่ย อยู่ในประเภทธรรมชาตินั่นเองค่ะ เย้ ต่อไปไปดูเสียงต่อไปกันเลยนะคะ เสียงอะไรเอ่ย
มีใครตอบถูกไหมนะ
เสียงเฮลิคอปเตอร์ค่ะเด็กๆ อยู่ในประเภทไหนนะ ยานพาหนะนั่นเองค่ะ เย้ ต่อไปค่ะเด็กๆวิเสียงอะไรคุ้นๆ เสียงอะไรเอ่ย เสียงแมวนั่นเองค่ะเด็กๆ อยู่ในหมวดไหนคะ หมวดไหนคะคุณครูปู
นี่เลยค่ะ หมวดของสัตว์นั่นเองนะคะเด็กๆ
ค่ะ ต่อไปไปฟังอีกเสียงนะคะ โอ้ไพเราะจังเลยค่ะ เสียงอะไรเอ่ย เสียงกีตาร์นั่นเองค่ะ
ค่ะนั่นเองค่ะ
กีตาร์อยู่ในประเภท
เครื่องดนตรีนะคะเด็กๆ
เครื่องดนตรีค่ะ
ค่ะ
และก็สุดท้ายนะคะ เสียงอะไรเอ่ย เสียงหมูนั่นเองค่ะ หมูอยู่ในประเภทไหนคะ
ค่ะ หมูอยู่ในประเภทของสัตว์นั่นเองค่ะเด็ก
เย้
ๆ ค่ะ เด็กๆตอบถูกกันหรือเปล่าคะ
ค่ะ สำหรับกิจกรรมร่วมสนุกกับคุณครูท้ายคลิปในวันนี้นะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆรายงานตัวเองนะคะ ว่าได้ดูคลิปวิดีโอของคุณครูแล้ว ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ พร้อมกับบอกคุณครูว่า ให้เด็กๆทำเสียงอะไรนะคะ เสียงที่ไม่ได้เกิดตามธรรมชาติ เช่นเสียงเครื่องยนต์ต่างๆ
หรือเสียงเครื่องดนตรีก็ได้นะคะเด็กๆ หรือว่าจะเป็นเสียงปรบมือก็ได้ค่ะ
ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ตุ้ม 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 เสียงกลองค่ะ ทำแบบนี้นะคะ
ค่ะ หรือว่าจะเป็นน้องทอลิงค่ะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ วันพรุ่งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ